เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับผม ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ในช่องของ Poomy_08 นะครับ อ่า โอเค และเราก็จะเป็นตำรวจนั่นเองจุกรูจู ทำเซิร์ฟมาเปล่าวะ เออ สาม สอง หนึ่ง ไป <laughs> โอ้ยจุ๊บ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 นั่นยังไงฉลาดครับ เรามาดูกัน ฮ่าเราตามมาเลยครับ ไอคนนี้แหละ คนนี้แหละ เอาจำให้ได้ อ่าวันนี้เหรอ มันหนีเหรอ เราก็ไม่ยอมสิ โอ้ย มันใช้วิงวอล์ก เอาแล้ว อ่า อยู่นวดครับ โอ้ยจะโอ้โห โอ้โห นี่เกือบโดน <laughs> เกือบโดน เกือบโดนแล้ว อุ้ย หนีไม่ได้ครับ หนีไม่ได้ ไป ไปเลยครับ อือหือ หักมาแบบเฉียดฉิว <laughs> เอ้ย อยู่นั่น เออ <laughs> มันจะเกลียดแล้ว โอ้ย ตำรวจมันจับไม่ได้เลย มา เอาคนนี้ให้ได้ จึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห โอ้โห หักมาแบบเฉียดฉิวเอ้ย มีสองคน อือหือ มาเลย มาเลย เอ้ย เอ้ย ไม่ได้จะโดน พุ่งไป มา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  มาต่อ มาต่อ เฮ้ย ไอ้หลบหักเราไปเฉียดฉิว อุ้ยอุ้ยอุ้ย เออ สองครับ สอง ไปต่อ สะใจจริงๆ อุ้ย โอ้ย ชนเลย มันฉลาดเนาะเราเนี่ย อยู่นู่น โอ้โห อีกไกลเลย อ่า มันก็เป็นเขตแดงด้วยเนาะ ยี่สิบเจ็ดวิ เออ ไม่พอหรอก <laughs> น่าจะแพ้ น่าจะแพ้ แต่เราก็ไม่ยอมแพ้ เอ้ย จึ๊บจึ๊บจึ๊บ นี่ ไอ้ ไอ้จึ๊บจึ๊บ ไอ้สุดท้ายมาให้ได้ นี่ อ้าว ตำรวจนี่หว่า <laughs> คุณนึกว่านี่ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อย success โอเค และเราก็จะมาเป็นผู้ หลบหนีกันนะครับ ไปปึ๊บ <laughs> เรียบร้อยแมทฟาว <laughs> ครั้งนี้เราก็จะเป็นฝ่ายโจรบ้างนะครับนี่ครับ สองอันหนึ่งไป ขี้เกียจสแนปว่ะเอาเฮ้ยเมื่อกี้มาได้ไงวะ แต่แต่ว่าเราเราต้องหนีตำรวจก่อน เราเสี่ยงครับถ้าผมเสี่ยง ตำรวจมาตำรวจมา ตำรวจมา ตำรวจมานี่นี่ ขับชิวๆเนาะนี่ครับเราก็มีที่ซ่อนของเราด้วยนะครับผมตรงนี้ไงครับ อ่าหยุดชนป้ายเฮ้ตรงนี้แหละ ไม่มาได้ครับผมจอดรอได้ อ้าว ถูกจะบล็อกอีกสิบวิ บล็อกอะเรียบร้อย <laughs> เบื่อเบื่อ ตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมาโอ้ยโอ้ยลุ้นว่ะลุ้น เอาเราพังตัวได้นะครับเราพังเราสามารถพังตัวได้ ชิวๆเนาะเราเนี่ย เรา คือแบบขับอย่างสบายยังไงไม่รู้นะ โอ้ย <laughs> ชนเขาอีก <laughs> พอชนเขาอีกเอ้าชนเขาอีกโอ้ยเบื่อจริงๆ เอ้ยเอ้ยเข้าผิดเข้าผิดแม่เกือบเกือบเกือบ ตำรวจมาตำรวจมาใช่ป่ะ เฮ้ยมันมาตามมาตามแล้วมาตามแล้วมาตามแล้วจะจับไปได้จะจับไปได้เราก็ดีสิครับรออะไร โอ้โหโอ้โห หนีก่อนหนีก่อน แหม โอ้โห เอาแล้วครับ ตำรวจมาตำรวจมา โอ้โห จะหนีได้ไหม เอาพุ่งไปเออ เราใจเย็นเราเราค่อยๆไปครับเราค่อยๆไป แม่แม่ยี่สิบห้ายี่สิบสี่ยี่สิบสามโอ้โหขับยากจริงๆ เอ้ยเรียบร้อย โง่ซะจริงๆเลยว่าเราเนี่ย โอเคนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับไม่ต้องกดแชร์หรอกครับเกรงใจ วันนี้เราก็แค่นี้เนาะเพราะว่า โรงเรียนโรงเรียนเนี่ยผมหยุดเนาะไม่รู้ไม่รู้เขามีรายการก็ไปแค่นี้เนาะครับสวัสดีครับบาย